วิ่งทั้งหมดของลุงใจที่เคยทำเป็นสูตรก็4ตัวนะครับ4ตัวบนล่าง แล้วก็จะจับคู่วินนะครับใจเย็นๆนะครับ จับคู่วินเลยนะลุง
จับคู่เลยบ่
ใช่ครับบนล่างบนล่างมาเลยนะถือว่าโค้งสุดท้ายแล้ว ลุงก็ได้คิดคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว ว่าบนล่างมันคืออะไร
มันเลขล่างนะเป็นเลขหายเสียเอาเลขหายให้ไปคู่เดียว
อ๋อ
คือบ่ให้หลายให้ไปพิจารณาเนาะ
ไม่หลาย
จับกันนะ
บ่
เลขหายส่วนเลขหายมันหายออกจากเลข7โต้สูตร7โต้นั่นมันก็มี063ผมก็จะให้ไปเป็นเลขล่างในมือนี้นะครับ ส่วนเลขบนนะครับก็จะได้จับออกจากเลขวิ่ง ครับมาผสมกับเลขสูตร7โต้
นี่เป็นสูตรคำนวณเลยใช่ไหมลุง
สูตรคำนวณ
เดี๋ยวนี้ตัวไหนก็วงเอาเลยเนาะ
น้ำหนักคอยวงเอา
โอ้ตัวเดียวเลย แดงๆเลยท่านผู้ชมนะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแดงๆเลยลุงใจให้แดงๆเลยนะงวดนี้จะตีกรอบนะฮะเลขวิ่งนะตีกรอบให้หน่อยตีกรอบเหมือนเดิมหน่อยมันจะรวมกันนะฮะเดี๋ยวให้ลุงใจตีกรอบให้นะครับนี่วิ่งโอ้โหล่างให้ตัวเดียวเลยเหรอลุง
ตัวเดียว
ตัวเดียวเลยโอ้โหลุงใจให้ตัวเดียวแล้วอมยิ้มด้วยงวดนี้ล่างให้ตัวเดียวนะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับนะ นะครับเดี๋ยวรอดูครับ
กันไว้นะครับ
กัน <laughs> มีกันด้วยนะ <laughs> เพราะทีแรกว่าตัดสินใจให้ตัวเดียวล่างตัวเดียวเลยนะ ชุดเดียวเลยจะได้ไปหาซื้อในส่วนของลอตเตอรี่ไว้นะเดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับ กันไว้หน่อย มีศูนย์ไหมงวดนี้ไม่มีศูนย์นะลุง เมื่อกี้ลุงก็ให้นะ23นะครับ23ทั้งบนทั้งล่างนะ
กันไว้นะ ตัวกัน
อย่ากันเยอะ <laughs> เอาเน็ตๆเลยนะเอาเน็ตๆเลย ใจ FC เลย นะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับให้กำลังใจกันแล้วก็เติมเต็มกันในส่วนของลุงใจนะครับ
กันไว้สองตัว
ก็ขอบคุณนะครับในส่วนที่ ท่านผู้ชมได้ โอนมาช่วยเหลือนะสำหรับลุงใจเข้าโดยตรงบัญชีลุงใจเลยนะครับ แกก็ได้ไปซื้อถุงหน้าท้องมาใช้นะครับผมมาดูอยู่แกก็ได้ซื้อถุงหน้าใช้ท้องได้เป็นกล่องเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะ
หกเก้าเก้าถ้าเป็นเลขสองตัวกับหกเก้านะครับ
ในชุดบนครับลุง
นี่ชุดบนนะ
ชุดบน
นี่ผมกั้นไว้นะครับกั้นไว้กับ19
ครับ
17นะครับ
ครับ
57พอสูตรหนึ่งนั่นมันมี57 58 59นะครับ ส่วนเลข8นะครับผมเอามา จับคู่เลยนะครับคือ89นะครับ
ครับ
พี่น้อง ท่านอยากจับคู่เองก็ได้นะครับเพราะในเลข วิ่ง4โต้นี่นะครับมันก็สิมี81 82นะครับ19นะครับหรือว่า18จังสี่นะครับ29จังสี่นะครับ
ครับ
ส่วนผมจับคู่เลขล่างนะครับ เน้นไปที่63นะครับ63 62นะครับ
ครับ
362ผมติด2นะครับ
ครับ
362แล้วก็31นะครับ
ร่างนี้ลุงชอบตัวเดียวเลยนะ63ตัวเดียวเลย
คือผมเน้นไปที่เลขหายนะครับ63นะครับเพราะในสูตรเจ็ดโต้นะครับ
ครับ
มันจะมีเลขหายอยู่นะครับ คือเลข063นั่นแหละครับผมเลยเอามาเฮ็ดเลขล่างนะครับ
เดี๋ยวเลขหายที่เขาขายเขียนให้เขาบางนี้เนี่ยก็ได้เต็น ครับเลขหายสำหรับใครที่เคยดูลุงใจนะครับมันจะมีเลขหาย ในส่วนที่ลุงเคยเขียนไว้ให้
อยู่บนใด
นะครับ อยู่ข้างบนหรือเปล่าลุง
อยู่สองบนอยู่ข้างล่าง นี่ก็บ่แม่น นานละโดนละ
อืม
โดนแล้ว
หายคนละงวดเหรอ
คนละงวดกัน กั้นไว้31กับ62นะครับ
62โอ้ล่างนี่ให้6 6 3 6 2 3 1เน้น เดี๋ยวให้แกหันให้ทีหลังนะครับแป๊บหนึ่ง หันมาลงใจ วิ่งคือ
เลขวิ่งนะครับวิ่งไว้ที่8 9นะครับ1และ2สุดเน้นนะครับ มี4 6 9นะครับ แล้วก็96ถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็4 6 6 9 9นะครับ
อ๋อคิดว่ามีเบิ้ลด้วย
นึกว่ามีเบิ้ลนะครับ
ครับ
ส่วนชุดกั้นเนี่ยนะครับก็มี8 9มี19มี 57 59นะครับแล้วก็17นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนเลขล่างผมให้ไปที่63นะครับ ชุดเดียวนะครับ
ครับ
คือกั้นไว้ก็คือ31กับ62นะครับ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
สามตัวนี้ให้469
สี่หมดเลยครับหลักสี่หมดเลยก็ได้ก็เอาสี่ก็เอาหานะครับ
ครับ
แต่บ่มักสี่ก็ใส่หาแทนสี่นะครับเป็นหลักร้อยนะครับ
ครับ
ฝากที่ทุกท่านนะครับเพื่อโชคดีนะครับ ได้หาหยิบหาซื้อกันนะครับสำหรับลอตเตอรี่ เลขท้ายของรัฐบาลนะครับ
บนตัวเดียวนี่ชอบตัวไหนถ้าลองไงถ้าชอบเนี่ย469กับ96บนนะล่างลุงใจชอบ63ผมพูดแทนลุงใจแล้วกันมั่นใจฟันธง
ล่าง
<laughs> ชอบกี่เปอร์เซ็นต์งวดนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็บ่แม่นคนมาคุยมาเว้าเนาะ เฮ็ดไปตามสูตรนะครับ
<laughs> อารมณ์ดีครับวันนี้
ตามสูตร
ลุงใจนะตามสูตร
ครับผม
นะสำหรับงวดนี้
ก็ขอฝาก FC นะครับไว้สำหรับแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC นะครับจงโชคดีนะครับได้ประสบความสำเร็จ นะครับ เฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ก็สุดท้ายนี้ผมก็ต้อง
ขอบคุณเนาะ FC ด้วยเนาะที่
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลัง
มีน้ำใจด้วย
นะครับ น้ำใจนะครับทุกท่านนะครับก็ขอสุขดีครับผมครับ